ครับมาพูดกับช่อง3ตัวปัญหาคือเสียงอาจจะติดขัดหน่อยนึง ขอเวลาแป๊บนึง ขอสอนการบ้านหลานแป๊บนึงเดี๋ยวผมกลับมา โอเคกลับมาแล้ว วันนี้ผมจะมาสอนการเล่นหมากรุกเบื้องต้น ว่าตัวไหนเดินยังไงตัวไหนเดินยังไงตัวไหนวางอยู่ไหนตัวไหนวางอยู่ไหน สูตรนี้ผมไปเรียนมาและ เรียนใน YouTube เนี่ยแหละคุณพิมพ์ไปอาจจะเจอตัวที่ดีกว่าผมเลยด้วยซ้ำแต่ อยากให้คุณดูคลิปนี้ด้วย ผมจะสอนให้คุณเล่นได้ แต่มัน ไม่มีสูตรตายตัว บางคนอาจจะเล่นเก่งไม่เก่งของผม ไม่รู้จักวิธีกินแบบถูก แต่ผมก็เก่งพอใช้ได้แค่นั้นนะ วันนี้ผมไปเล่นกับเพื่อน ตึงมากครึ่งชั่วโมง มันมีอยู่สองแบบนะ หน้าปกคลิปกับแบบไม่ใช่หน้าปกคลิป แบบนี้ผมชอบมากกว่าหน้าปกคลิปอีก ตัวที่เป็นอีกอันหนึ่งอะแบบนี้มันจะเป็นนี่ เดี๋ยวจัดเสร็จจะมา โอเค นี่คือกระดานเปล่า บางตัวผมอาจจะเรียกเป็นไทยๆเลยนะ เพราะบางตัวผมก็เลยชื่อ ตัวนี้ วางอยู่ตรงนี้ นี่ ตัวนี้เรียกว่าพร เนี่ยเป็นอย่างนี้ พรวางตรงนี้ พรจะมีอยู่8ตัว ส่วนตัวนี้ผมเรียกห้วนๆเลยนะ เป็นเรือ แต่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่ชื่อคำว่าเรือก็ได้ วางตรงนี้ อ๋อลืมบอกวิธีเดินสลับพรนะ อยู่ตรงนี้ ตาแรกจะเดินได้2ช่อง ตาแรกเดินได้2ช่อง ส่วนตาต่อไปจะเดินได้แค่ช่องเดียวและหลบไม่ได้ หรือว่าหลบ ไม่ได้ สลับที่ผมเล่นนะ ส่วนตัวนี้ เรือเดินได้แบบ นี้เป็นรูปบวก เดินตรง เดินเลี้ยวมาเลย คุณอยากจะหยุด สมมุติ อันนี้อยู่ตรงนี้ คุณอยากจะหยุดกิน เวลากินของเขาเขากินอย่างนี้เลยนะ อยู่ตรงต่อหน้าอย่างนี้ คุณกินอย่างนี้เลย ตายแล้ว ส่วนตัวกินของพร เรากินตรงหน้าไม่ได้ ต้องอยู่ตรงนี้ อย่างนี้ถึงจะกิน สมมุติถ้าตรงนี้อยู่ด้านหลัง คุณกินไม่ได้ ต้องให้เขาอยู่ด้านหน้าคุณเท่านั้นนะ โอเค ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ นี่คือลูก วิธีเดิน เดินเป็นคล้ายๆตัวทีคล้ายนะแค่คล้ายนะ เรียกง่ายๆ มันอยู่ตรงนี้เรานับเลยด้านข้าง 1 2 3 ตรงนี้ตก3เรามานี่ อยากจะนี้ก็1 2 3เราก็มาตรงนี้ ขึ้นก็1 2 3 หรือจะ1 2 3 ตรงนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ อยากลงก็1 2 3 วิธีกินของเขาต้องอยู่ตรงช่องที่นี่พอดี
เล่นด้วย
เราจะได้กินได้นะ ส่วนจุดวางคือจุดนี้ เราไปดูตัวที่4กันเลย ถ้าคุณไม่เข้าใจตรงไหนกลับไปดู ตัวที่4 bishop bishop จำไว้นะจะมีแบบช่องตรงนี้ วางตรงนี้ วางตรงจุดสีดำ อันนี้คือสีดำ เราเดินอย่างนี้ สีดำ สีดำ king เราไปดูตัวต่อไปกันเลย บิชอปเสร็จแล้วก็ต้องเป็น king นี่คือ king อยู่อย่างเงี้ย king เราจะเดินได้รอบทิศเลยรอบกระดาน แต่เราเดินได้แค่ เหมือนอันนี้เลยเราเดินได้หมด แต่เราเดินได้แค่ทีละครั้ง วิธีกินของ king ต่อให้คุณอยู่ตรงไหน ถ้าคุณอยู่ด้านข้าง king อยู่ตรงนี้คุณกินได้ ได้หมดเลย ถ้าคุณอยู่ด้านข้างแต่ ถ้าเขาอยู่ตรงนี้ คือถ้ามันอยู่ไกล king กินไม่ได้ แต่ถ้าเขาอยู่ตรงนี้เรากินได้ เข้าใจนะ ไปดูตัวต่อไปคือ queen ตัวนี้ queen เดี๋ยวปรับให้ดู queen คืออย่างนี้ queen วางข้างๆ king queen จะดีกว่า king เรื่องนึงคือรอบทิศเหมือนกัน แต่จะเดินได้ยาว ยาว ยาวหมด กินก็กินแค่คล้าย king เลย แต่กินในทางที่ไกลกว่ากัน คืออย่างนี้กินได้ วางตรงนี้ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะไปจัดมาให้ดูกันถ้าจัดเสร็จแล้ว เพราะที่เหลือมันจะกลับมาเป็นตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้อยู่ด้านข้าง โอเค ผมจัดเสร็จแล้ว จัดเสร็จมันจะเป็นประมาณนี้ นี่นะ จัดเสร็จจะเป็นประมาณนี้ คือถ้าผมจะมาเล่นกับตัวผมเองมันก็ไม่ได้ เดี๋ยวเวลาผมไปเล่นกับคนอื่น เดี๋ยวจะอัดพรุ่งนี้เป็นอีกคลิปเดียว คือคลิปเล่น คลิปแข่งเลยอ่ะ ผมจะให้ดูถึงขนาดไหน วันนี้มีคลิป3คลิปนะ ผมตั้งใจทำคลิปแล้วนะ อย่าด่าเหอะ กลัวแล้ว จริงๆ แล้วก็คลิประบายฝากไปดูด้วย กดไลค์ให้ด้วยนะ โอเค ถ้าคุณรักกันชอบกัน อย่าลืมกดไลค์ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มา มือเล็กๆเนี่ยแหละ กดไลค์ กด subscribe
ซับสไครบ์
กด
กดกระดิ่ง
กระดิ่ง
ติ๊งติ๊ง
นี่ตรงนี้ เอานิ้วลงมาอีก ตรงนี้นะ จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวติดไว้ให้ โอเค มันจะขึ้นมา บาย